พี่ประคันเอาไฟแช็กมาดู
ไปสานุมีปลาแรดนั่น
เอาลากเลยดิลากในเมื่อสาเลย
ปลาแรกแทงผมตายสิพี่
ลาก
พี่ประพันธ์เอาไฟแช็กมาเธออย่าพูดมาก
ไปเช็คบ้าอะไรพี่ไม่มีไฟ
เอาเข้ามาไฟแล้วเหรอ แล้วจะก่อไฟยังไง
คุณพี่ เอาไฟมาให้หน่อย
นี่กะ
ไปนั่น ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยเอาแหก่อนเดี๋ยวพี่เอาด้านหลังก่อนพี่ บ่อยู่ มองนั่ง
ค่อยๆค่อยๆอู้ไหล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 อู้ไปหมดแล้ว
เอา ห้องนี้นี่ครับ
นั่น
โดนแล้วเห็นไหมเรา
โอ้ยจีกลางนี่วะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเดี๋ยวแหจานนี้โดดลงไปวะ
มา
ปลาคอมาปลาคอโยนลงมันกินปลาหน่อยเด้
หาคอ
หาคอเลย
เอาทำไมเอ๊ะ
เอาก็ปล่อยมันอยู่นั้นมันเดี๋ยวมี
มีไฟแช็กมา
เอาปลาก้อนปลาก้อนปลาก้อน
แล้วลวนแล้ว เป็นไหนบอกแล้วมันได้กินอยู่แล้วว่าแต่มึงมานั่น
เอาจะเทพเนาะออกมาอยู่ไหนนี่ใครเอายาสูบผมไปนี่
นี่เขาปลดแล้วเขาปลดแล้วเร็วมาหาอยู่เอากิน
ไม่บุรีก่อน
มาเดี๋ยวพี่จะไปเดินเล่าให้เขา
นี่เฮ้ยลงมาข้างล่างแล้วนี่นี่ใกล้
เฮ้ยเป็นหมานี่มึง
บ่อีกทางนึงทางนึงพี่ เออนั่นแหละ
เอ้า คืออะไรวะนี่ โอ้ยพี่มันหวานไม่ได้เด้อ
หวานไม่ได้จากไหนเมื่อกี้กูก็หวาน
เฮ้ยมึงให้เอาหมดบ่
แล้วแต่ว่าจะล้างว่าเมียว่าอยากลงอะไรนะไอ้ปลาหมอเทศ
เอาหมอเทศบอกโอ้หมอโอ้ยโอ้ยน้ำเข้าปาก
ไอ้ประพันธ์เอามึงกินหอยนี่ เอาปะนั่น เอ๊ะ
อะไร
กี่หอยบ่ โอ้ได้ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วนี่
กูมาว่านแหนะมึงเห็นกูกินขี้หอยอีกด้วยบ่
ไอ้ยาสูบอ่ะ
เงินอยู่หม่อง